กัปตันอาร์ต เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ตอนนี้เราดูที่ อ่างห้วยธงนะครับจังหวัดสกลนคร มาทดสอบเรือของกัปตันอาร์ตนะครับ
ไป สกลนคร
ฮะ
ไปรับสปีดโบ๊ทที่เราสั่งทำไว้
ตอนนี้เดินทางจากไหนไปไหนครับ
เดินทางจากกทมครับ ไปสกลคิดว่าน่าจะถึงเช้าเลยแหละ
เช้าเลยเหรอ ตอนนี้
150 โล
กี่โมง
ตอนนี้ สองทุ่ม 45ไปไม่ถึงไหนแล้วแวะปั๊มแรกแล้ว
โอ้จบแล้ว ทีมงานปลาเจ็บปาก <laughs> หนักเหรอ
เขาเล่นได้อยู่
อย่างนี้ดีวะเปล่าที่ถามคือไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่ยกอ่ะ เป็นไงครับ เขาเรียกอะไรนะลุงวินเหรอวินให้มันแน่นๆอะไรกัปตัน ยกเลยกัปตัน
พอนะ
ลุงจะใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาลูกที่ใส่ก่อนไปแล้ว
เรียบร้อยลุงบอก
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ เหมือนลากรถนั่นแหละ
ตรงๆไปใช่ไหมเมื่อกี้เรามาไหนวะเอ้า
นี่
เอาอย่างนั้นไม่โค้งนะ
เขาทำที่ขึ้นให้อีกที่หนึ่งมันก็ขึ้นอีกที่นึง
เอาเลยทางเท้าพักขับ
เมื่อกี้ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดี ถ่ายไกลไม่ได้เลนมีปัญหา
จะมาทดลองเรือของช่างต้อม12 ฟุต กราบสูง
เรือจากที่ไหนครับ
จากสกลนครครับช่างต้อม
ช่างต้อมสกลนครนะครับ
ลองดู
อันนี้กำลังเรือเท่าไหร่ครับความแรง
เครื่อง15แรงครับผม
15แรง
กับเรือ12 ฟุตน้ำหนัก3คน
100 โล
ประมาณ100 โล ไปแล้วครับไปแล้วครับ หาอะไรครับ ปลาอ๋อ
แล้วนะก็ลอย
ดำไม่ลงนะครับตอนนี้ต้องใช้โซ่แล้วนะครับ
กัปตันอาร์ตพาทัวร์
สุดยอดเลยครับ ไม่โค้งเลยนะครับ นิ่งมาก
ดันเครื่องให้ หน้าเรือกดลงได้ครับ อันนี้นะครับ
มันต้องเท่าไหร่มากกว่า15
ครับ แต่ส่วนมากเป็นปกติครับของเครื่องโฟ
เอาเป็นประมาณนี้
ครับ
แต่นี่ไงทำเองนะ
เริ่มจากต่อเรือเหล็กครับ
ต่อ
เรือเหล็ก2ท่อน
คือถ้าคิดว่าจะทำเป็นทางการไหมหรือว่าแบบว่าสอนเล่นๆกัน
ทีแรกเนี่ยก็คือเห็น อะไรเห็นเขามีครับ คือไปเจอคอกเจออะไรอย่างนี้ครับ เห็นเขามีอยากได้เรือก็เลยลองต่อเรือเหล็กเล่น ต่อไปต่อมาทีนี้นะ เพื่อนในกลุ่มเห็นคือมันใส่กระบะแล้วตัดพับครึ่งได้ก็เลยต่อขายครับทีนี้นะขายในกลุ่มสกลก่อน ทีนี้ทำไปทำมานะ ขายเรือเหล็กได้ก็เลยทำไปเรื่อยๆพอมีทุนก็ ทำอลูมิเนียมครับ
คนที่สนใจมาต่อเรือต้องทำไงครับนะต้องติดต่อช่องทางไหนครับ
ครับ add เฟซก็ได้ครับไม่งั้นก็เบอร์โทรครับ
เฟซชื่ออะไรครับพี่
ช่างต้อมทีมงานปลาเจ็บปากครับผม
อ๋อ
ครับเบอร์โทร 0831463127
ครับ
ครับ
ไปครับ